ครับสวัสดีครับทุกคนที่ทุกท่านเห็นอยู่นี่ก็คือถนนเยาวราชนะครับ วันนี้ช่วงเทศกาลตรุษจีนเราพาทุกคนมานะครับ เยาวราชนะครับ เพื่อที่ว่าจะไป วัดเล่งเน่ยยี่หรือวัดมังกรกมลาวาสนับเป็นวัดจีนที่มีประวัติศาสตร์อันยาวนานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี ตั้งอยู่ใจกลางย่านเยาวราชบนถนนเจริญกรุง โดดเด่นด้วยสถาปัตยกรรมแบบจีนโบราณที่งดงามและศักดิ์สิทธิ์ ครับวันนี้เราจะได้พาทุกท่านนะครับ ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ช่วงเทศกาลตรุษจีนนะครับ ที่วัดมังกรหรือวัดเน่งเล่อยี่นะครับ และปีนี้นะครับ ทางวัดเล่งเน่ยยี่ได้ปรับโฉมใหม่นะครับกว้างขวางและก็สวยงามกว่าเดิมด้วยนะครับ วัดเล่งเน่ยยี่เป็นวัดจีนเก่าแก่ใจกลางกรุงเทพ ที่ได้รับความนิยมอย่างมากในช่วงเทศกาลตรุษจีน ทุกๆปีจะมีผู้ศรัทธามากมายที่เข้ามาไหว้เทพเจ้าขอพร เสริมดวงชะตาโดยเฉพาะการไหว้ องค์ไท้สวยเอี๊ยะ ซึ่งเชื่อกันว่าคุ้มครองดวงชะตาตลอดทั้งปีให้พบกับความโชคดี และวันนี้จะได้พาทุกท่านชมบรรยากาศผู้คนและนักท่องเที่ยวที่มาเยือนเยาวราชในช่วงเทศกาลตรุษจีน ตั้งแต่เช้าจนถึงกลางคืนกันเลยครับ ไปกันเลยครับทุกคน
ไปกันครับทุกคน เรามาถึงไชน่าทาวน์พอดีเลยนะ
กำลังเชิดสิงโตพอดีเลยค่ะ เราไปดูเขาเชิดสิงโตกันค่ะ
ไปกันครับครับต้อนรับนะครับวัน เทศกาลตรุษจีนนะครับ เรามาสู่ถนน เยาวราชนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไชน่าทาวน์นะครับ ทุกคน มาถึงก็ได้ ชมเชิดสิงโตเลยนะครับ
ครับเรามาชมการเชิดสิงโตกันได้เลยนะครับ การเชิดสิงโตเนี่ยชาวจีนมีความเชื่อถือกันว่านะครับ สิงโตคือสัตว์ที่ศักดิ์สิทธิ์ แม้เสียงคำรามก็สามารถปัดเป่าวิญญาณและสิ่งชั่วร้ายได้ มีความแข็งแกร่งนะครับ เป็นสัญลักษณ์ แห่งพลังอำนาจ ความกล้าหาญจงรักภักดี ผู้ใดได้ชมการเชิดสิงโตนะครับ จะมีโชคลาภเจริญรุ่งเรือง ถือเป็นการเติมความมงคลให้กับชีวิตตลอดทั้งปีเลย
ครับเราชมเชิดสิงโตกันนะครับไปกันครับทุกคน ไปครับเดี๋ยวเราพาทุกคนไป สักการะนะครับ ที่วัดเล่งเน่ยยี่กันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไชน่าทาวน์นะครับที่ว่ามีเชิดสิงโตนะครับทุกคน ครับเราก็พาทุกคนนะชมบรรยากาศนะครับวันนี้เป็นวันตรุษจีนนะครับเป็นวัน เที่ยวกันนะครับ
นี่ถนนแปลงนาม ปีมะเสงค่ะ
นี่นะครับใครนะครับ
ปีมะเสง
อยากจะเฮงเฮงปังๆนะครับก็มีนะครับปีมะเสงทุกคน
มีพ็อป
นี่นะครับสามารถที่ว่าจะ
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกับปีมะเสงกันนะคะเก็บภาพบรรยากาศวันนี้วันถือนะคะวันเที่ยววันที่ยี่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ
ครับนี่นะครับผู้
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูป
ผู้คนก็ให้ความสนใจนะครับในการที่เรามาถ่ายรูปนะครับ อันนี้ก็คือมังกรนะครับทุกคน
ค่ะก็จะมีนักท่องเที่ยวคน ไทยเชื้อสายจีนนะคะก็มาถ่ายรูปกัน
นี่นะครับคนก็นิยมนะครับที่จะมาทำบุญนะครับช่วงวันตรุษจีนนะครับที่ ถนนเส้นนี้ก็เป็นถนน เขตเยาวราช โอเคครับเราก็มาเจอน้องแมวนะครับ ระหว่างที่เราจะเดินทางไปนะครับวัดมังกรนะครับไปกันครับ ไปกันครับ
เราลงบันไดเลื่อนเรามาเจอ ทางวัดมังกรแล้วขอถ่ายรูปป้ายตรงนี้หน่อย
ครับเราจะไปไหว้พระกันนะครับวันนี้
ทางเข้านะคะ อันนี้ไปวัดมังกรนะคะ ก่อนเข้าวัดมังกรกมลาวาสนะคะเราก็มาถ่ายรูปตรงถนนตรงเยาวราชก่อนนะคะ
ครับวันนี้ก็คึกคักเลยนะครับ ไปกันครับ
โคมไฟตรุษจีนสวยมากเลยค่ะสีแดง เดี๋ยวเราไปวัดมังกรกันนะคะ
ไปกันครับ นี่นะครับก็ประดับโคมไฟสวยงามเลยนะครับบริเวณ วัดหน้าวัดมังกรนะครับก่อนที่เราจะเข้านะครับทุกคน นักท่องเที่ยวก็มาเที่ยวกันมากมายเลยนะครับเพื่อทำบุญนะครับ
ตอนนี้เรามาถึงหน้าวัดมังกรกมลาวาสแล้วนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะคะเชิญค่ะ
ไปกันครับ ไปครับเราไปชมบรรยากาศกันนะครับ สำหรับเทศกาลตรุษจีนนะครับทุกคนหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งนะ ผู้คนก็มานะครับ ทำบุญกันมากมายเลย
ซินเจียอยู่อีซินนี่หัว
นะครับตรงนี้ก็เป็นบริเวณด้านหน้านะครับก่อนที่เราที่เราจะเข้าวัดนะครับทุกคน นี่ก็เป็นการที่ว่า ทุกคนก็มาร่วมกันนะครับ ถ่ายรูปนะครับเก็บเป็นที่ระลึกนะครับ ปีนี้ก็เป็นปีมะเสงนะครับปีงูเล็กนะครับอารมณ์ดีนะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับทุกคน ตอนนี้เราก็ต่อคิวนะครับ
ตั้งต่อคิวนะคะไหว้ ฟ้าดินนะคะไหว้รับพลังดีๆหน้าวัดมังกรนะคะ
ครับรอสักครู่นะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ใกล้ถึงแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปรับพลังนะครับ
พลังงานดีๆ
ก็เรียกว่า ในพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ย ให้เขาเรียกว่าการดำรงชีวิตของเรานะครับได้รับสิ่งดีๆนะครับเข้ามาสู่เรานะครับที่วัดมังกร ตรงนี้ก็เป็นจุดแรกเลยนะครับที่เราจะมารับพลังนะครับทุกคน ครับตอนนี้เราก็จะใกล้ถึงแล้วนะครับได้รับขอพรแล้วนะครับก็จะขอพลังนะแล้วก็ขอความสำเร็จนะครับ ภายใน ปีนี้เนาะใครก็จะมาขอในสิ่งที่เราประสงค์ที่จะทำนะครับ รับพลังปังๆนะครับณจุดนี้นะครับทุกคน เรามารับพลังกันนะครับ นี่ครับก็เป็นจุดแรกเลยนะครับ ตอนเข้ามานะครับขาเข้ามานะครับก็จะมาเจอเลยนะครับบริเวณกลางแจ้งตรงนี้นะครับก็จะมี ศูนย์รวมพลังนะครับทุกคนก็มาไหว้ขอพลังนะครับดีๆนะครับเข้าตัวเรา เทศกาลตรุษจีนปีนี้นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับก็ เฮงๆปังๆนะครับ การขอพลัง จากเบื้องบนนะครับ ก็ขอทั้งสี่ทิศเลยนะครับ นะครับรับพลังดีๆเข้าสู่เรานะครับ เฮงๆปังๆครับ ไปกันครับทุกคนเราเข้ากันนะครับ ไปนะครับนมัสการนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
แล้วก็มามาถวาย
คุณพี่เขียนชื่อนะคะจำนวนเงินถุงละ ทำกี่ถุง มาทำความกัน วางตรงนู้นเลยค่ะ เนี่ยยกมือไหว้
ครับตอนนี้เราก็ได้ทำการนะครับไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่วัดเล่งเน่ยยี่เรียบร้อยแล้วเราก็ออกมาบริเวณด้านนอกแล้วนะครับ
ครับเรามาชมบรรยากาศนะครับวัดมังกรกรมลาวาส หรือวัดเล่งเน่ยยี่นะครับที่เยาวราชโฉมใหม่นะครับที่ปรับปรุงแล้วก็ฟ้างขวางสวยงามมากเลย มีผู้คนเข้ามาทำบุญกันเยอะเลยนะครับทุกคน
ครับเราก็ได้ออกมาด้านนอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันนะครับ ทีนี้นะปีมะเสงนะทุกคนนะก็มีอ่าเขาเรียกว่า อันนี้นะเขาเรียก เป็น งูไหมงูไหมเนี่ย นะครับงูนะครับ นี่บริเวณนี้ก็เป็นถนนนะครับที่ว่ามีนะครับโคมไฟนะครับเยอะแยะมากมายเลย นี่ครับช่วงเทศกาลตรุษจีนก็จะได้มีบรรยากาศแบบนี้นะมีนักท่องเที่ยวนะครับมาเดินชม แล้วก็ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่วัดมังกรกันมากมายเลย
ก้านยาวครับ อร่อยมาก
นี่นะครับเราก็มาแล้วนะครับถนนเยาวราชนะครับทุกคนตรุษจีนที่เยาวราชนะครับสองพันยี่สิบห้านะครับทุกคน ไปกันเลยครับเราจะไปดูนะครับว่ามีอะไรรับประทานบ้างนะระหว่าง ข้างทางนะครับตอนนี้เราก็มาแล้วครับทุกคนอ่าพาดูอะไรมีอะไรกินบ้าง
ไส้กรอกทอดแล้วก็ปลาหมึกสดทอดกระเทียม
ครับตอนวันนี้ก็ เป็นวัน
หอยจ้อปูชลบุรี
เที่ยวกันนะครับทุกคนเราก็มาดูนะครับว่าจะมีอะไรรับประทานบ้าง
มีแต่ของอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยอ่ะ ทอดมันปลากราย ร้านค้ามีแต่แบบ
ครับสตรีทฟู้ดนะครับเส้นเยาวราชนะครับ นะครับเราจะพาทุกคนเดินชมนะครับถนนเยาวราชนะครับ วันตรุษจีนนะครับทุกคนวันนี้ก็เป็นวัน ที่ว่าทุกคนนะครับหลั่งไหลมาทำบุญกันนะครับที่วัดเล่งเน่ยยี่นะครับ แล้วก็มาหาอะไรทานนะครับเขาเรียกว่าวันนี้เขาปิดถนนให้เรานะครับได้ทำการนะครับ หาอะไรรับประทานนะครับทุกคนวันนี้ แล้วก็เป็นเทศกาลตรุษจีนนะครับถนนเส้นนี้ก็จะมอบให้กับนักท่องเที่ยวนะครับหนึ่งวันนะ
ยำเขย่าทะเลดอง
นี่นะครับโอ้โหอะไรเนี่ยผลไม้เคลือบเยลลี่นะครับโอ้โหน่ารับประทานมากมากเลยเพื่อนๆไม้ละหกสิบบาทนะครับสองไม้หนึ่งร้อยบาท อันนี้อันนี้มีอะไรบ้างครับขนมบ้าบิ่นขนมบ้าบิ่นมะพร้าวอ่อน
มีไส้มะพร้าวไส้ข้าวโพดไส้ถั่ว
วุ้นใบเตยนะครับเยาวราชเลยนะครับตรงนี้ โอ้น่าทานมากมากเลยนะครับ
ไข่หมึกเอาไหมสนใจนะ กล่องละสองขีด
มาเลยนะครับหอยจ้อก็มีนะ ทอดมันปลาครับทุกคน แตงโมนะครับ ครับเราเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้ชมนะครับ บริเวณนะครับ สองฝั่งทางเยาวราชนะครับก็มีร้านค้านะครับมาขาย ผลไม้เยอะแยะมากมายเลย ครับไปกันครับ ตอนนี้นะครับ หากินก๋วยเตี๋ยวกันนะครับเจ๊ลัง ครับเดี๋ยวเราก็มาทานก๋วยเตี๋ยวกันก่อนนะครับ
นี่ไงร้าน
ร้านนี้มีชื่อนะก๋วยเตี๋ยวปลาเจ้าเก่าอร่อยที่สุดในเยาวราชเลยร้านเจลังนะครับทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่า เราก็เคยรับประทานนะเพื่อนๆเทศกาลตรุษจีนเราก็มีโอกาสได้มารับประทานนะครับ เดี๋ยวน้ำใสมาแล้วครับของผมเองเส้นเล็กนะครับทุกคนปรุงได้ตามชอบใจเลยนะครับกินทำบรรยากาศนักท่องเที่ยวที่ว่ามาทำบุญที่เยาวราชมากมายเลยทั้งคนไทยทั้งต่างประเทศนะเพื่อนๆ นี่นะครับเส้นหมี่ต้มยำนะครับอร่อยที่สุดนะครับในเยาวราชแล้วตอนนี้ ครับอร่อยนะครับอร่อยมากเลย ก๋วยเตี๋ยวที่เยาวราชนะครับเรามากินกันนะครับทุกคน ครับตอนนี้เราก็มาร่วมนะครับรอรับเสด็จนะครับ คนก็เหนียวแน่นเลยนะครับ ครับเราก็ชมบรรยากาศนะครับรอรับเสด็จนะครับ นี่ครับเราจะเก็บบรรยากาศให้ทุกคนได้เห็นนะครับ ถนนเยาวราชนะครับตอนนี้ก็รอรับเสด็จอยู่นะครับ ครับนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ทั้งคนไทยนะครับก็รอรับเสด็จนะครับ ครับเราก็ได้เก็บบรรยากาศตอน ใกล้จะค่ำแล้วนะครับ นี่นะครับสภาพคนติดนะครับทุกคน นี่นะครับคนติดของจริงนะ เราจะออกไปทางไหนครับ ทุกคนเราจะฝ่าฝูงชนไปนะครับ ไปกันครับ โอ้ยมาแล้วครับออกมาได้แล้ว ครับชมบรรยากาศนะครับทุกคนนะหลังจากที่ว่าเรานะครับมันเที่ยวเยาวราชกันนะครับตอนค่ำคืนนะครับทุกคน ครับผู้คนก็มาถ่ายรูปกันเยอะแยะมากมายเลย ครับวันนี้ก็มีนะครับตลาดนะครับกลางถนนนะครับ ครับให้ไปจากกบเคโลนะครับทุกคน ครับมีของกินของใช้มากมายเลยนะครับ ที่ตลาดเยาวราชนะครับวันนี้นะครับ วันตรุษจีนนะครับทุกคน นะครับทุกคน ตามไปนะครับ อะไรเอ่ย อ๋อข้างในไปถึง โอเคครับหมึกสดย่างนะครับ ไปกันครับ นี่นะครับเป็นบรรยากาศนะครับ